บอดี้ บอดี้ ไอ้ บอดี้
เออมันหนบมือพอมาลูก
บอดี้
สบายดีเด้อป้าลุงตอนเช้าๆพี่น้องเนาะหนาว
บอดี้ โอเค โอ้ no no ไม่เยอะ
หนาวบ่พี่ดอก
ว่า Kenapa dah?
บ่หนาว กินว่าลูกน้ำนะ มือไม่เอาน้ำไปกิน ตื่นนอนใหม่ ป้าลุงยังว่าให้แต่กินน้ำ หนึ่งเด้อกินได้ไหมยกขึ้น
นอนขึ้น
มาเลยให้กินนะ อ่ะ
มีอะไร กินน้ำเหรอ
เย็นจ่อยๆนะ อากาศเย็นกินน้ำไม่ได้ บุญบุญเนี่ยปะอืมแบบ อ่ะ เย็นปะ อ่ะ กินไว้ได้ไหมกินได้เนี่ย
เนื้อเกลือของ มันมาจากน้องคนนักเว้ย
เจ็บปะ หอมปะ
มาเตียแม่จอยนี่
บ่เพลงเมบ่
ตี ตี
บ่เพลงแม่จ่อยบ่ บ่เพลงแม่ เพลงแม่จ่อยบ่จังอยากตีแม่จ่อย หาแบตเบิดได้ เบ้าอยู่หามันปากน้ำอยู่ฮะ เรียบร้อยลูกไปกดมันเลย แบตเบิด ฮัลโหล
ฮัลโหล
การ์ตูนเนี่ย
ตุน
ฮัลโหล เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะฮัลโหลฮัลโหล อันนี้มันเบาอยู่กับเอา ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
อันนี้ ฮันสบายดีบ่
ทำไมดี
สบายหนี อ่ะ
สวัสดี สวัสดี
อ่ะผ่าตุ้มไหมหนาวครับ ตุ้มไหมผ่า
หนาวหนาวหนาว หนาวหนาว น้ำทุกสั นอนนอน น้องแม่น้องแม่น้องแม่
ตุ้มพระนอนบอนไผ่นะ
น้องพ่อวุฒิ
หืม นอนบอนพ่อบุญบ่ เออมันบน
บาดี
ป้าลุงเห็นแล้วบ่
บาดุง
เอฟ ซี
เอที
ทุกทุกท่าน
จูจูชัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ่อยเด้อ
มันจี ตุน ที่มีมีมีตุน เอ๊ะ อืมเจ๊
<laughs>
ว่าตุ้มใจนึกว่าว่าหนาวนะ
ตุ้มน้ำกันบ่ ตุ้มจับเจื้อเลยบาดกระตุ้มนะบาดบ่หนาวบ่
น้องมหนาวอ่ะ
หนาว ลูกไอ้สาวบ่ตุ้มบ่ลูกนะ บ่
ตุ้มตุ้ม
ฮะ
ตุ้มไม่รอด ตุ้มไม่ใจเลย
หนาวบ่ลูก ลูกอะ หนาวบ่ลูก
หนาวเย็นนะหนาวเย็นยี่แม่หนาวเย็นนะ
เย็นบ่
หนาวว่าเย็นนั่นไงนะบ่าวหนาว
เออบ่หนาวก็บ่หนาวมันเย็นซื่อๆป้าลุงเอ้ยเพิ่นเว้านั่นมันบ่หนาวมันเย็น
หนาวหนาวเย็นไหน นอนในกาบ้านมา นอนในกาไม่ได้ด้วย
ว่าหนาวให้นอนนะ วาสนาให้นอนนะ
ตื่นโดด อะไร แม่เนี่ยเปิดหนา เนี่ย เปิดหนา เนี่ยมาเนี่ยไหม
มาแม่เปิดให้มะ
เอาน้องนี่เปลี่ยนเนาะ
อืมเอาเบ้าอันนี้
นั่นแหละนั่นหนาบ้าดอก อ้ามัน
ดูกเบ้าเบ้าน้ำมันจับเจือว่าดูกหายมันก็บ่เบ้าแล้ว เบ้าจับเจือเลย หนาวบ่ที่ดอกถามมันน่ะ
นาวอก ตุ่มป่าแม่จอย ว่าจะไป
อย่าเฮ็ดเด้อลูกอย่าเฮ็ดเด้อมาแม่พี่มา
บ้าน
อากระตุนมันเป็นยังไง เอามาวัดไข่บางโยหารวัดไข่บ่นะ อย่าทาตุ่ม อย่าแก้คันนะลูกเป็นทาหมดครบยุงครบเลยนะ
แบบมาใช้คุณก็
ฮะ ยุงครบอยู่ใส อ๋อดูเครือออกลายแท้
อืม
ลูกสิไปท่ายังวะดี <laughs> ตุนมันยังว่าว
ดุนแดงว่านะ
เอ้ยบาดขี้ดื้อ เอ้ยวาสนาขี้ดื้อ ทานเบิดเลย เอ้ยบาดขี้ดื้อ เอ้ยบาดตีกันแห้งวะ เอ้ยบาดขี้ดื้อ อ๋อคือเช็ดใช้บนนอนบาดนี่มันก็เปื้อนนะลูก ทาสิตุ่มนะแม่ใช่ว่ายุงครบฮะ ก็ทาใช้ ใช้บุตรอึ่งดินครบห้องนั่นฮะทาใช้อยู่นี่เช้าได้ อืมบาดก็ทาใช้นะนี่ลูกนะ มันก็เปื้อนมันบุมนอนนะ ทาไปสิลูกเอ้ย เดี๋ยวมีบอกว่าอย่าให้ติได้ เห็นท่าใช้ ตุ่ม
เช็ดเท้า น้อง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 
ช่วงนี้มันก็มันก็เคินขึ้นแล้วนี่นะคะ ฮะ บ่ สูงขึ้นแล้ว
ที่ไหว อ่ะ ที่ไหว น้องบ้า นอนกับแม่ใจนี่
นอนก็เอ้บะแล้วน้องเอ้บะเนาะ เสียงยัง เสียงนก
เขียนนุ
แม่นบ่ แม่นบ่เสียงนกนะ เฮ้ยนอนปะแม่แล้วบ่
ที่มันน้องที่มันน้องเดียว ที่น้องเดีย เอ้ ยน้องอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหูแล้วหูแล้วให้มันนอนเสร็จก็ให้มันนอนโนดน้องอะ
น้องนอนยิ้มมีมานอนอะไรนะ ดู ดูผ่านน้องนาบอก ดูน้องมาดาวนาบอก ฮะ อ้าน้องบ้านะ
แบตมันเบิดแล้วเดี๋ยวจังเฉียบหาสายมันก่อนจักสายมันเหียอยู่ใส่ จักสายมันเหียอยู่ใส่
นี่
บ่ได้เสียบแต่หึงเรา ตกบ่ได้ดินแต่หึงดอก อย่าเฮ็ดกูลูกหลาน
เปิดเพลงไง
เปิดเพลงไม่แต่ร้องเอาแล้วบาดนี้ Happy birthday to you เห็นแล้วไม่แต่ร้องเอานะ บาดร้องอยู่
Happy birthday to you.
เออก็เก่งอยู่เลย
Happy birthday เย้
Happy birthday to you เพิ่งเอาออกไหมมันบังฮะ มันบังหนาวะฮะ ไว้ลมตูดน้องก่อน <laughs> ลมตูดน้องว่ะ วาดหนาวบ่ หนาวบ่
น้ำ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 
แม่ถามมาหนาวบ่
น้ำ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 
อ่าที่
เก่ง เดี๋ยวเก่ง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 
โอ้ย บายดี บายดีบายดีเอ้ยเบิร์ดบายดีเอ้ยเบิร์ดเอ้ยเบิร์ด
จะตัวไต ยัง เงินเด้อ
มินตดว่าเด้
เงินตัวน้องเด้ เปิดเอแม่
ปาติโตหนาวปานนี้ยังสิว่าเปิดแอร์ เทวดาเพิ่นเปิดให้แล้ว หนาวหนาวสิว่าเปิดแอร์ผู้ดีจัง โอ้ยเจ็บเลยว่าเจ้าอย่าเห็ดแห้งนะลูก แม่เจ็บเลยค่ะ
แต่ เคยเคยก็เก่ง
วายเขาตื่นแต่เช้าอยากนอนนะเฮ้ยวันนี้เฮ้ย ตื่นแต่เช้าเฮ้ยตื่นเช้าฮะ ตื่นแต่เช้าเฮ้ย เบิ่งสิตรวจเบิ่งมือนี่ อ๋อโตะ มือหน่อยนี่ไมแต่อยากพอนอันนี้ ฮ่าน เบิ่งเบิ่งแม่สิตรวจเบิ่งปากหน่อย โอ้ยนี่มีแต่อยากว่าโอ้ยนี่นะ <laughs> ฮ่า บังตรวจลงไม้ก่อน โอ้อยากจุ๊บแม่จ่อยนี่นะ ห่าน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 อยากจุ๊บแม่จ่อยอืมห่าน จุ๊บแม่จ่อยอันนี้ มึง อืมอยากจุ๊บพ่อบุญอันนี้ อ่ะมาตรวจให้แม่นะตรวจแม่นะตรวจแม่นะอืมตรวจมึงอยู่ เป็นอะไร ตรวจมึงอยู่ เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ เบิกตรวจมาก้นก่อนว้ายอยากตดใช่แม่นี่ <laughs> อยากตดใช่แม่จ่อยอ่ะนี่ อืมอืมตดใช่กันนี่นะนี่นะ เบิ่งตรวจมึงนี่เบิ่งเบิ่งตรวจมึงท้อง โอ้ยอยากกินแต่ปลาทูอันนี้นะท้องอยากกินแต่ปลาทูกับไข่กับไข่อันนี้นะ <laughs> กินแต่แม่มอยากกินแต่แม่มอันนี้นะ เบิ่งตรวจมึงก่อนเบิ่งมันอยากไปใส่หน้านี่ อยากไปแต่หน้าตู้อยากไปแต่หน้าตู้อ่ะดิ <laughs> เบิ่งตรวจมึงมือก่อนเบิ่งตรวจมึงมือหน่อยกัน ฮะ มีแต่อยากโพดอันนี้นะ ป้าดโต มึงตรวจมึงกัน ป้าดมีแต่อยากร้องเพลงอันนี้ อืม อืม ตบก้นหน่อยให้กัน อย่าดิ้นนะลูกเมนทาเด้อ มุดหนึ่งดินครบเมนทามุดหนึ่งดินครบเด้อเด้อ ให้เอามาดิ้น เห็นยังเห็นยัง อย่าอมมือลูก เห็นยัง เห็นยัง เสียงมือว่ะ อืมอืมอืม อืม มีจักนิ้วมือนับมึงอยู่ค่ะมีจักนิ้ว นับมึงอยู่ มาแม่สินับมึงนี่มะ มึงมึงหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ ห้า นับให้แม่มึงค่ะนับแม่มึงมีจักนิ้ว หนึ่ง สอง นับมึงรู้ลืมนับจักเดี๋ยวนี้ค่ะนับมึงอยู่ค่ะลูก นับมึงอยู่ลืมนับจัก นับมึงอยู่ ร้องเพลงให้ฟังไหม ไปใช่นะ
ตอนนี้ก็ได้ไป
ร้องเพลงบ่ อ้าวต่อ ห้องก็สีหกนี่เด้อป้าลุงเลย ร้องเพลงบ่
โอ้ยมันก็จะไป โอ้ยขอ ข้าเด็กขอกองข้าเด็กข้าที่ที่
บ่หรอกร้องเพลงบ่ดูห้องอะ
ข้าเด็กขอกองข้าเด็กข้าที่ที่ ข้าเด็ก โชว์พระ ว่าบาเบ้ อาบุ
ว่าตีไปยืนร้องเพลงบ่ฮะ
ขอขอกองข้าเด็ก
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดไผเสียนั่นน่ะเอาไปไว้ไปไว้ไปไว้ เวลาเอาเอาตัวอาบน้ำน่ะก็เอามากองเวียนอยู่ห้อง เออจะไผเสียออกมา เก็บไว้ลูกเสื้อแม่นะ ไผสิดื้อของแม่ เอาไว้แพรค่ะ หอดอาดบาดอาบน้ำนะค่ะ
เขายิงมันติ้งติ้งติ้ง ลาเด แม่เนี่ย แม่
โดย
จะมือเอาไป
อีหยัง
เอาแม่ในวัน
ขอบใจ
ดูใครได้ดีนะ ใครไม่
เอาไปไว้ให้แม่ก่อนมัคคาราเนี่ยเอาไปไว้ให้แม่ก่อน ไปไว้บนโต๊ะพูโต๊ะแป้งพู เอาไปไว้ โอเค อายเอามาให้ยังอันนั้น เชื่อจำบ่ได้อันนั่นไง หาดินไปทุกที่ อย่าเห็ดเด้ออย่าเห็ดเด้อ บ่บ่บ่แม่ยังบ่ทาทาโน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  ท่านน่ะอาบน้ำให้สิไปทาตอนนี้ เอาไปไว้ให้แม่เร็วๆ อาจจะท่าหนาเจ้าสิเป็นสิวอ่ะ เอ้า หนาเจ้ายังอ่อนอยู่เอ้า ระวังหนาเจ้าเป็นสิวเอ้ยไผสิเฮ็ดแนวนั้นลูกละ บ่เฮ็ดของแม่ไผสิเฮ็ดเอาไปไว้แม่กันบ่ลูกไว้ เอาไปไว้แม่ไป ไปไว้ บาดแม่บอกอย่าอย่าดื้อแม่ลูก
อืม
มาได้แม่สิซื้อของนิดหน่อยให้วาดออกไปนี่ของแม่ไปไปไว้ลูกไป หน้าวาดเป็นซิวไร วาดบ่ย่านบ่ วาดบ่ย่านบ่หน้าเป็นซิวมีนอนนะ เอาไว้ลูกไว้ เอาไปไว้ลูกไว้ ว่าป้าป้าสาปาลุงเนาะป้าจ่อยก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
หายไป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  to the middle
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมน้องวาสนา
middle I go to the here.
เด้อป้าลุงเอ้ย